สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะในคลิปวิดีโอคลิปนี้อ้อจะพาเพื่อนๆมาดูดงของต้นอ้อค่ะ อันนี้จะเป็นต้นดอกอ้อต้นอ้อหญ้าอ้อนะคะซึ่งเขาก็จะเกิดหนาแน่นกันอยู่นะคะ ในดงนี้เลย มาดูอันนี้อ้อลงไปไม่ถึงนะคะเพื่อนอ้อไม่ได้เอารองเท้าบูทมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกอ้อ ดอกเล็กๆที่ช่อไม่ใหญ่ เพราะถ้าช่อมันใหญ่อ้อ ถ้าเราคัดช่อใหญ่ๆดอกงามๆเนี่ย มันจะฟูฟ่องเพราะว่าตัวอ้อเองได้มาตัดต้นอ้อทำดอกไม้แห้งอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้มันมีลูกค้าหลายท่านบอกว่าคุณอ้อครับผมอยากได้เมล็ดพันธุ์ต้นอ้อคุณอ้อครับผมอยากได้ต้นพันธุ์ต้นอ้อไปปลูกบำบัดน้ำเสียก็มาถ่ายดงให้ลูกค้าดูว่าเนี่ยต้นอ้อนะคะเป็นลักษณะอย่างนี้ซึ่งใครจะสั่งที่อ้อมีต้นอ้อจำหน่ายจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ก็ดี ต้นพันธุ์ก็ดีหรือจะเป็นอ้อแห้งตากแห้งนะดอกไม้อ้อซึ่งอ้อจะได้ลงในคลิปถัดไป 0876069955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา09กับเมล็ดพันธุ์ต้นอ้อกิ่งพันธุ์ต้นอ้อ ดอกไม้ต้นอ้อตากแห้งย้อมสีตามสั่งงานวินเทจขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ